สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แพแตก มีคนถอนตัว จับตาบังแจ็คแง้ม แพอาจแตก มีคนดังเตรียมถอนตัวคดีแตงโม อมรินทร์ทีวีได้มีโอกาสพูดคุยสัมภาษณ์บังแจ็ค บอกว่าแพอาจแตก คนดังเตรียมถอนตัวออกจากการทำคดีแตงโม และเป็นคนสำคัญ ตนก็ไม่รู้เหตุผลเกิดจากอะไร แต่อาจเกี่ยวกับที่ตนไปบอกคุณแม่ว่า หลักฐานจะเอาผิดในข้อหาฆาตกรรมนั้น ยังไม่พอ ถ้ายังฟ้องอยู่ อาจจะโดนฟ้องกลับก็ได้ ตนเชื่อว่าคนนี้ได้ยินข่าวนี้แล้ว และอาจจะถอนตัว โดยข้อมูลที่ตนได้มาเหมือนจะมีคนถอนตัวจากการทำคดี งานนี้หวยไปออกที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ล่าสุดนายอัจฉริยะมีการไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube โคนันเมืองไทย ยืนยันว่าไม่ได้ถอนตัว และเตรียมตัวจะแฉหลักฐานใหม่ สิบหก มิถุนายนนี้ เวลา สิบนาฬิการอดูได้เลย ตนมีหลักฐานสำคัญบางชิ้นที่อยากจะเปิดให้ดูเป็นเรื่องของการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นการแก้ไขเวลาของคนบนเรือ ยืนยันว่าจะสู้เพื่อน้องแตงโม ข่าวลือต่างๆ อย่าไปฟังมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ